เฮ้ เรื่องเหลือเชื่ออีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นกับผมเมื่อไม่นานมานี้ ใช่ ผมเป็นคนโชคดี ผมว่านะ วันนั้นเป็นวันเสาร์ แล้วคุณปู่ก็ขอให้ผมช่วยทำความสะอาดโรงรถ ผมคิดว่ามันคงเป็นวันที่น่าเบื่อ ถ้าผมรู้มาก่อนนะ ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ผมกำลังจัดเรียงกล่องและเจอเครื่องคิดเลข ผมอยากลองดูว่ามันยังใช้ได้ไหม ผมเลยใส่แบตเตอรี่ก้อนใหม่เข้าไป กดเปิด และทุกอย่างก็หายไป มันมืดมากจนมองไม่เห็นอะไรรอบตัว ผมรู้สึกเหมือนถูกผลักเข้าไปที่ไหนสักแห่ง จากนั้นผมก็มองเห็นอีกครั้ง ผมไม่ได้อยู่ในโรงรถอีกต่อไป แต่ยืนอยู่กลางถนนแคบๆ เกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นได้ยังไง เป็นเพราะเครื่องคิดเลขเครื่องเก่านี่เหรอ แต่จะมีอะไรให้โทษอีกล่ะ ว่าแต่มันเป็นเครื่องคิดเลขจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย เดินไปรอบๆ ผมเห็นคนสวมกระโปรงพับจีบ และรองเท้าแตะ ผมมองไปรอบๆ และไกลออกไป ผมเห็นพีระมิด นั่นมันพีระมิดแห่งกิซ่าหรือเปล่า นั่นหมายความว่าผมอยู่ในอียิปต์เหรอ ว้าว ดูเหมือนว่าเครื่องคิดเลขจะเป็นเครื่อง teleport แต่แล้วจู่ๆผมก็มีความคิดอีกอย่างว่า ถ้ามีพีระมิดเพียงแห่งเดียวล่ะ มันควรจะมีพีระมิดจำนวน 3 พีระมิด พีระมิดแรกสร้างโดยฟาโรห์คูฟู ใน 2,550 ปีก่อนคริสตกาล พีระมิดที่ 2 มีอนุสาวรีย์สฟิงซ์ถูกสร้างขึ้น 30 ปีต่อมา โดยพระราชโอรสฟาโรห์คาเฟร พีระมิดที่ 3 ซึ่งเล็กที่สุด ถูกสร้างขึ้น 30 ปีหลังจากนั้น โดยฟาโรห์เมนคูเร แต่ที่นี่ผมเห็นได้ชัดว่ามีพีระมิดเพียงแห่งเดียว นั่นหมายความว่าเครื่องคิดเลขไม่เพียงแค่เคลื่อนย้ายผมผ่านอวกาศเท่านั้น แต่ผ่านเวลาด้วย มันเป็นเครื่องย้อนเวลา และผมอยู่ที่ไหนสักแห่งราว 2,550 ปีก่อนคริสตกาล เมื่อเพิ่งมีการสร้างมหาพีระมิดแห่งกิซ่าเพียงแห่งเดียว โอเค ผมอยู่ในอียิปต์โบราณ มันยากที่จะเชื่อ แต่มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะพยายามปฏิเสธ เพราะผมได้เห็นมันด้วยตาของผมเอง ผมถึงกับหยิกตัวเอง แต่มันไม่ใช่ความฝัน ดูเหมือนไม่มีใครมองเห็นผม ผมเดินไปตามถนนและรู้สึกวิเศษมากที่ได้มาที่นี่ คุณรู้ไหมว่าชาวอียิปต์น่าจะเป็นคนกลุ่มแรกที่คำนวณว่าวันหนึ่งมีเวลา 24 ชั่วโมง และสร้างปฏิทิน 365 วันขึ้นมา พวกเขาผสมผสานคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ เพื่อหาคำตอบเมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล แต่เดิม 12 เดือนของปฏิทินสุริยคติ แต่ละเดือนมี 30 วัน แต่ต่อมาพวกเขาได้เพิ่มวันพิเศษอีกหลายวัน สภาพแวดล้อมรอบตัวผมเริ่มจางหายไป และจากนั้นผมก็อยู่ในความมืดอีกครั้ง เมื่อผมมองเห็นอีกครั้ง ผมก็พบตัวเองอยู่กลางถนนอีกแล้ว แต่ครั้งนี้มันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มันง่ายมากที่จะบอกว่าผมอยู่ในอนาคต พื้นที่สีเขียวอยู่บนหลังคาของทุกอาคาร วัวกำลังเล็มหญ้าอยู่ที่นั่น ต้นไม้และพุ่มหญ้าเขียวขจีทอดยาวระหว่างถนน เพื่อใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า เหนือผมยังมีถนนหลายระดับเชื่อมต่อทุกสิ่งเข้าด้วยกัน ขณะที่ผมกำลังมองไปรอบๆ พยายามหารถบินได้ก็มีคนเรียกผม เฮ้ สวัสดี ชายหนุ่มคนหนึ่งจ้องมองมาที่ผม คุณดูแปลกๆนะ คุณมาจากไหน อเมริกา ผมไม่คิดว่าพวกเขายังใส่เสื้อผ้าแบบนี้อยู่ ผมหมายถึงคุณมาจากเวลาไหน คุณเป็นนักท่องกาลเวลาใช่ไหม ผมรู้สึกประหลาดใจ ที่นี่การเดินทางข้ามเวลาเป็นเรื่องปกติมากเลยเหรอ ผมบอกว่าผมมาจากปี 2020 และได้ฟัง ว้าว คุณแก่จริงๆ เป็นคำตอบ น่ารักซะจริง เราเดินไปกันสักพัก และนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากผู้ชายคนนี้ อย่างแรกเขามองเห็นผม แม้ว่าในอดีตไม่มีใครเห็น เพราะอดีตถูกเก็บรักษาไว้ในอดีต และเราเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ได้ เพราะงั้นเราก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ปรากฏว่าผมอยู่ที่อินโดนีเซียในปี 2176 ผมประหลาดใจที่ผู้ชายคนนี้อายุ 45 ปี แต่เขาดูอายุไม่เกิน 25 ปีเลย โดยเฉลี่ยแล้วปัจจุบันผู้คนมีอายุ 120 ปี และแก่ช้าลงเนื่องจากการพัฒนาด้านสุขภาพ และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ใต้น้ำมีรถไฟความเร็วสูงทั้งระบบ ผู้คนเดินทางจากอินโดนีเซียไปยังอเมริกาเหนือได้ในเวลาเพียง1 ชั่วโมง พลเมืองทั่วไปในศตวรรษที่ 22 อยู่ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ แต่การท่องเที่ยวยังคงมีอยู่ เพียงแต่เป็นการท่องเที่ยวในอวกาศ ผู้คนเดินทางไปยังดาวอังคาร ดวงจันทร์ และสถานีอวกาศ 2-3 แห่ง มีผู้คนนับพันล้านอาศัยอยู่บนดาวอังคารแล้ว ถึงอย่างนั้นประชากรของโลกก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้ผู้คนต่างก็ย้ายไปอยู่ใต้น้ำ มีเมืองใหญ่ 2-3 เมืองอยู่ที่นั่นแล้ว และอีกเมืองหนึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ผมมีคำถามมากมาย แต่ทันใดนั้นผมก็หายไปอีกครั้ง ความมืดและความรู้สึกของการถูกผลักกลับมาอีกแล้ว คราวนี้สิ่งแรกที่ผมรู้สึกคืออากาศหนาว เมื่อผมมองเห็นอีกครั้ง รอบตัวผมมืดและผมก็อยู่ในน้ำ ผมมีเวลามากสุดแค่1 ชั่วโมง ก่อนที่อุณหภูมิร่างกายของผมจะลดลง และเกิดภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ ผมหวังว่าทริปนี้จะไม่ใช้เวลานาน และ Time Machine จะลากผมไปที่อื่นในอีกไม่กี่นาที ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่อยากเสี่ยง ผมต้องหาวิธีขึ้นจากน้ำ ผมมองไปรอบๆ เพื่อหาแผ่นดินใกล้ๆ แต่มันยากที่จะมองเห็น จากนั้นผมก็สังเกตเห็นแสงไฟ ห่างออกไปหลายร้อยเมตร มีเรือขนาดใหญ่ใกล้เข้ามา หวังว่าผมจะอยู่ในอนาคตอีกครั้งนะ แบบนั้นคนบนเรือจะได้มองเห็นผม และมีโอกาสที่ผมจะได้รับความช่วยเหลือ แต่แล้วผมก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ทำลายความหวังของผมทั้งหมด เรือกำลังมุ่งหน้าไปหาวัตถุมืดในน้ำ นั่นคือภูเขาน้ำแข็ง เรือลำนี้คือไททานิก ผมรู้แล้วว่าผมอยู่ที่ไหน มหาสมุทรแอตแลนติก 14 เมษายน ปี 1912 เวลาประมาณ 23:40 น.ผมกำลังจะได้เห็นการจมของไททานิก หัวใจของผมเต้นแรงมาก และผมลืมไปเลยว่าผมอยู่ในน้ำ ขณะที่จ้องมองไปที่เรือที่กำลังเข้าใกล้ภูเขาน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว ผมอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ 1 2 3 นับจนถึง 37 ผมก็ได้ยินเสียงชน การชนนั้นเป็นประวัติศาสตร์กำลังจะเกิดขึ้น เรือยังคงลอยลำต่อไป แต่ผมรู้ว่ามันจะไม่ไปถึงจุดหมาย ทุกอย่างรอบตัวผมพร่ามัว ด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ผมเดินทางไปยังสถานที่แห่งใหม่ ผมลงเอยบนบกอีกครั้ง มันเป็นช่วงเที่ยงวันและอากาศร้อน ซึ่งโชคดีมากเพราะผมหนาวและเปียก ผมอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ดูเหมือนป่าเขตร้อน แต่ไม่มีเบาะแสว่าผมอยู่ในช่วงเวลาหรือแม้แต่ทวีปไหน ผมตัดสินใจที่จะสำรวจและมุ่งหน้าออกไป แต่ผมก็ได้คำตอบแทบจะในทันทีเมื่อผมเจอไดโนเสาร์ มันสูงเท่าผม แต่ยาวประมาณ 6 เมตร ดิโลโฟซอรัส โชคดีที่มันมองไม่เห็นผม ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยและอยากหนีไปซ่อนตัว แต่ผมก็อยู่ต่อ เพราะแม้ในปี 2020 คุณก็ไม่ได้เจอกับไดโนเสาร์ทุกวัน ผมพยายามตามมันไป แต่มันเร็วเกินไปจนผมตามไม่ทัน แต่ข่าวดีก็คือ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมอยู่ที่ไหน ดิโลโฟซอรัส มีชีวิตอยู่ในช่วงต้นยุคจูราสสิก ประมาณปี 193 ล้านปีก่อน พูดให้ชัดคือผมอยู่ในอเมริกาเหนือ แต่ไม่ใช่ที่ที่คุณคิดหรอก ตอนนั้นโลกของเราดูแตกต่างออกไป แทนที่จะมี7ทวีปบนโลก ก็มีเพียงทวีปเดียว มหาทวีปแพนเจีย ทอดยาวจากขั้วโลกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะงั้นผมกำลังยืนอยู่ในอเมริกาเหนือ ยูเรเซียอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ ใต้อเมริกาเหนือคืออเมริกาใต้ ทางขวาคือแอฟริกา ใต้นั้นมีแอนตาร์กติกา ออสเตรเลีย และอินเดีย ใช่ อินเดียอยู่ห่างไกลจากยูเรเซีย ก่อนที่จะเดินทางไปถึงจุดที่มันอยู่ในปี 2020 ลองนึกภาพว่าถ้าทวีปต่างๆไม่แยกออกจากกัน อินเดียคงจะเป็นประเทศที่มีอากาศหนาวเย็น โอเค ผมอยู่ที่แพนเจีย แต่กระบวนการที่ทวีปแยกออกจากกันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อเมริกาเหนือกำลังเคลื่อนตัวออกจากส่วนที่เหลือของทวีปโดยขยับปีละ 2.5 เซนติเมตร ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องใช้เวลาอีกหลายล้านปี กว่าจะขยับไปถึงจุดที่มันอยู่ในปี 2020 และแม้แต่ในศตวรรษที่ 21 มันก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่เสมอ ผมเดินในป่าไปเรื่อยๆ และผมต้องยอมรับว่ามันน่าขนลุกทีเดียว มันเต็มไปด้วยสัตว์แปลกๆมากมาย เช่นแมลงบินขนาดใหญ่ กิ้งก่ายาว 1 เมตร และไดโนเสาร์ชนิดต่างๆ ผมจำชื่อไม่ได้ทั้งหมด ผมกำลังสังเกตสิ่งมีชีวิตประหลาด เมื่อแมลงยักษ์ตัวหนึ่งบินผ่านหัวของผม ทุกอย่างมืดลง และผมก็หายไปอีกครั้ง ผมลืมตาขึ้น และพบว่าตัวเองอยู่ในโรงรถ แบตเตอรี่ของเครื่องคิดเลขหมด ปู่ของผมเดินเข้ามาถามว่าเป็นยังไงบ้าง ผมให้ปู่ดูเครื่องคิดเลขและถามว่ามันคืออะไร เครื่องคิดเลข ปู่ตอบ แค่นั้นนะ แค่เครื่องคิดเลขเหรอ มันไม่ได้พาเราไปสถานที่ต่างๆเหรอ แค่นั้นแหละ ก็แค่เครื่องคิดเลข แต่ผมรู้ว่าการเดินทางของผมเกิดขึ้นจริง และผมสงสัยว่าคุณปู่ของผมก็รู้ความลับของเครื่องคิดเลขด้วยเช่นกัน